การทำงานจากที่บ้านทำให้เส้นแบ่งระหว่างชีวิตส่วนตัวกับงานเลือนรางไปหมดเลยค่ะ ฉันอยากรู้ว่าเราจะใช้หลักธรรมมาช่วยสร้างสมดุลได้อย่างไรบ้างคะ
หลักธรรมที่สำคัญที่สุดคือสติครับ การมีสติช่วยให้เราตระหนักรู้ว่า ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เช่น ตอนนี้ทำงาน หรือตอนนี้พักผ่อน การกำหนดขอบเขตเวลาและพื้นที่ทำงานให้ชัดเจน คือการเริ่มต้นที่ดีครับ
การสร้างตารางเวลาที่ชัดเจนช่วยได้อย่างไรในการ WHF คะ เพราะบางทีก็ต้องทำงานเกินเวลาอยู่ดี
ตารางเวลาช่วยสร้างความมีวินัยและความพอดีครับ เราควรแบ่งเวลาให้ชัดเจน เหมือนตอนไปทำงานที่ออฟฟิศ และต้องรวมเวลาพักผ่อนเข้าไปในตารางด้วย หลักธรรมอย่างมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง จะช่วยให้เราไม่ทำงานหนัก หรือพักผ่อนหย่อนใจจนเกินไปครับ
แล้วถ้าเราต้องนั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นานๆ ควรจะมีวิธีทำสมาธิสั้นๆ ระหว่างวันอย่างไรดีคะ
คุณสามารถใช้เทคนิคที่เรียกว่า สติขณะเปลี่ยนอิริยาบถครับ เช่น ทุกๆ 1 ชั่วโมง ให้ลุกขึ้นเดินไปดื่มน้ำ หรือยืดเส้นเลือดสายเพียง 5 นาที แค่รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ นั่นก็คือการเจริญสติแบบสั้นๆ แล้วครับ
บางครั้งฉันรู้สึกหงุดหงิดกับสิ่งรบกวนในบ้าน หรือสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย เราจะใช้ธรรมะเพื่อจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ได้อย่างไรคะ
เราต้องฝึกขันติ ความอดทนและอุเบกขา คือการวางเฉยครับ ให้ยอมรับว่านี่คือเสียงดัง หรือนี่คือความวุ่นวาย โดยไม่ตัดสินหรือเข้าไปปรุงแต่งต่อ การรับรู้โดยไม่ต่อต้าน จะช่วยลดความหงุดหงิดได้มากครับ
การทำงาน WHF ในพื้นที่จำกัด เช่นคอนโดหรือห้องเล็กๆ ทำให้รู้สึกอึดอัด เราควรใช้ชีวิตอย่างมีสติในพื้นที่แคบๆ อย่างไรดีคะ
ใช้หลักอัปปมาทะครับ คือความไม่ประมาทในการใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด จัดพื้นที่ทำงานและพื้นที่พักผ่อนให้แยกจากกันอย่างชัดเจน แม้จะเป็นเพียงการเปลี่ยนเก้าอี้ หรือเปลี่ยนทิศทางการนั่ง ก็ช่วยสร้างความรู้สึกที่แตกต่างได้ครับ
เวลาพักเที่ยง แทนที่จะไถโซเชียล เราควรใช้หลักธรรมเพื่อพักผ่อนอย่างแท้จริงอย่างไรคะ
ใช้หลักสัมมาอาชีวะในการพักผ่อนครับ คือการพักผ่อนที่ถูกต้อง โดยการพักผ่อนที่ดีที่สุด คือการให้จิตใจได้พัก ลองทำสมาธิกับการกิน คือการกินอย่างมีสติ รับรู้รสชาติอาหาร โดยไม่ทำกิจกรรมอื่นไปด้วย จะทำให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ครับ
แล้วถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานที่ต้องสื่อสารผ่านช่องทางดิจิทัล จะใช้ธรรมะมาช่วยให้การสื่อสารราบรื่นขึ้นไหมคะ
ใช้หลักสังคหวัตถุ 4 โดยเฉพาะปิยวาจา วาจาอันเป็นที่รัก แม้จะเป็นการพิมพ์ข้อความ ก็ควรใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ชัดเจน และคิดให้รอบคอบก่อนส่ง เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่มักเกิดขึ้นในการสื่อสารแบบดิจิทัลครับ
บางวันทำงานไม่เป็นไปตามแผนทำให้รู้สึกผิดและโทษตัวเองอยู่บ่อยๆ ควรจัดการกับความรู้สึกนี้อย่างไรคะ
ใช้หลักเมตตาต่อตนเองครับ ให้ตระหนักว่าเราทุกคนต่างทำผิดพลาดได้ ให้พิจารณาว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของความผิดพลาด แล้วเรียนรู้มันแทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกผิด การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาตนเอง
การทำสมาธิแบบสั้นๆ ระหว่างวัน จะช่วยให้ประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้นจริงๆหรือคะ
จริงครับ การหยุดพักสั้นๆ ไม่ใช่การสูญเสียเวลา แต่เป็นการลับมีดก่อนจะทำงานต่อ หลักธรรม โยนิโสมนสิการ จะทำงานได้ดีขึ้นเมื่อจิตใจปลอดโปร่ง การทำสมาธิเพียง 5 นาที ช่วยให้สมองจัดระเบียบความคิด และกลับมาโฟกัสงานได้ดีกว่าเดิม
สุดท้ายนี้ คุณช่วยสรุปภาพรวมของการนำหลักธรรมมาใช้สร้างสมดุลในการ WHF ให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมคะ
โดยสรุปแล้วการใช้หลักธรรมในการทำงานจากที่บ้าน คือการนำสติมาเป็นแกนหลักในการดำเนินชีวิตครับ เริ่มตั้งแต่การมีวินัยในการสร้างตารางเวลาที่ชัดเจน มัชฌิมาปฏิปทา การใช้สมาธิสั้นๆ เพื่อให้จิตใจได้พัก การเจริญสติ การใช้ขันติและเมตตา เพื่อยอมรับสภาพแวดล้อมและความไม่สมบูรณ์แบบ ไปจนถึงการใช้ปิยวาจาในการสื่อสาร ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตและทำงานได้อย่างมีคุณภาพ และมีความสุขในพื้นที่จำกัดครับ